ตั้งแต่วัน ฉันได้เจอแต่เสือหัวใจใจเพียงเท่านั้น
โอ้โหแหละหมาไอ้เหี้ย
เธอกับเขามาด้วยกัน
เสียงอะไรอ่ะแมปอะไรอ๋อ
แต่ คงโยดี
กู ไม่เป็นไผ่
ไอ้เหี้ยผมแม่งสีโคตรเท่อะสีเขียวน้ำเงิน
ไอ้ไผ่กูไม่ได้เป็นเอ้ยทำไมหัวมึงสะท้อนแสงอะ
ไฟฉายอ่ะ
ก็หัวมันโล้นอ่ะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เอาเหี้ยลืม
ไอ้เหี้ยฆาตกรอยู่ไหนฟิวไปไปไป
ไอ้
มึงเปิดเหี้ยอะไรเนี่ยฟิว
ไอ้ทางนี้ มี night vision night vision
ดูเฟดต่อดีกว่าเว้ย เฟด
เด็ก
ฮีโร่
ดูการ์ตูนเหมือนเด็กอะ
เออ
อนิเมะคือเด็ก น้อยเนี่ย
ถ้ากูเด็กน้อยเหี้ยไผ่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูแบบคนเฒ่าอ่ะคนเฒ่าแบบเฒ่าแก่น้อยอ่ะ
เออ
เออเออเออจริงว่ะ
โน้นตรงนู้นตรงนู้นไปนี่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ไม่รู้
ไหมหรือ เปิดตู้ทิ้งไว้แล้วเราแอบหลังไอ้นี่
ไหน แอบไหนฟิวแอบไหน
แอบหลังนี่แอบหลังกระโดดเข้าไปกระโดดไป
หลังตู้เนี่ยนะ
อุ้ย ไป
เนี่ย
ไอ้ดี
หัวใจเอาไว้ ข้างหลัง
ไอ้ดีแน่
มีคอมเมนต์
กล้องกูกดผิดไปแล้วด้วยกดใช้ไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กด
ไม่ว่าเธอได้เห็นก็ได้
เปิดแล้ว
ไม่คิดไปไกล
ปะ อีกตัวไปไหนละ
เฮ้ยไม่มีชุดเหรอมีอวตารแล้วเหรอ
ใครไอฟิวนะแต่งตัวเหี้ยเลยนะ
สโตร์ที่สโตร์อวตารโพลิสออฟฟิเชียล
เฮ้ยอมองอาดว่ะไอฟิว
อ่า
What the
ละ เหรอ เฮ้ยเพื่อนมันมีให้เก็บของไอ้สัตว์
ใช่เหรอเอา quest อ่ะนะ
ขวาบนน่ะ
เออว่ามีให้เก็บด้วยว่ะเยเก้
Instech ไผ่เหลือสองคนเพื่อนเหลือเราสองตัวไอ้ไผ่
<laughs> มึงรู้ได้ไงว่าเหลือสองคนวะเออว่ามันขึ้นนี่ว่ะ เพื่อนกูมีกล้องเพื่อน
รู้อ่ะมันเขียนว่า survive the night อ่ะเอาชีวิตรอดก็คือ2/5
เพื่อน เพื่อนมันอยู่หน้าประตูปะ ประตู
รู้กูไม่ได้เอาไอ้นั่นมากูเอา night vision มา เสียงหัวใจดิ หนึ่งกูเปิดเสียงเต็มร้อยก่อน
ตึงเนี่ยนะตึง
ออกวะออกวะ
เอาปะล่ะ
ถ้ามีใครสักคน
ตี 4ก็ได้
มอ
เออเออ
ตี 5ก็ได้ตี 5ก็ดี
เขาเห็นว่าเรา เป็นคนรักกัน
ไอ
อะไร
หลังตู้ไปได้เว้ยหลังตู้มันมีรูอยู่เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไหนไปดิ
ด้วยวิธีที่เธอ
ต้องดันตู้ออกเหรอ
ทำ
เพื่อนเหมือนมันมาแถวนี้เลยเพื่อน
เสียงอะไรไอ้ไผ่เสียงอะไร
ไม่รู้อ๋อมันมีคนทำ quest เพื่อน
อ๋อ ไม่ใช่ดิ Survivor the Night คืออะไรอ่ะเอาชีวิตรอดตอนกลางคืน3/5ไปดิออกไปช่วยเพื่อนกัน
ชั่วโมงเปล่านับชั่วโมงเปล่าถึงตี 5เปล่า เฮ้ยเพื่อน
อุ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ
ของเพื่อนเราทำเปล่า quest อะที่แบบติดไอ้นั่นไงแบบฆาตกรเดินมาแล้วติด stun ประมาณนั้นเปล่า หรือว่าเราโดนด้วยนะก็จะเจ็บด้วยเปล่าวะ
โดนก็ตายเลยไอ้เหี้ย
อย่างนั้นนี้
<laughs>
ไม่ว่า กับใคร
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ต้องใจ
มึงปิดประตูไอ้ฟิวปิดทำไม
ไม่
เอออย่าปิดไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ต้องไปทำอะไร
เฮ้ยเหลือชั่วโมงเดียวแล้วเฮ้ยฆาตกรทำอะไรฮัลโหล
ให้เธอ ฆาตกรยืนนิ่งเว้ย
เออกูว่าตอนนี้ฆาตกรยืนนิ่งไอ้เหี้ย
ฆาตกรยืนนิ่งกับมึงไปดูดิ กูดูมันอยู่เนี่ย
ไหน
อ่ะถ้ามันไม่ยืนนิ่งมันนี่แล้วเว้ยมันใช้ skill perk มองหาคนแล้ว
เนี่ยยืนนิ่งอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยวิวตายเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยโดน stun โดน stun
ไอ้เหี้ย มีทำ quest ด้วยว่ะเกมอัปเดตเหรออัปเดต
ไอ้เหี้ย
ฟิวแต่งตัวเหี้ยของเขาเนี่ย
ฆาตกรอยู่
<laughs> เขาเรียกว่าพี่เบิ้มไง
เอ้า
ไอ้สัตว์
เอ้ย
ไหนฆาตกรไหนวะ
นั่นดิเปิดไฟ
นี่เหมือนที่ฆาตกรอยู่เลยวะ
เนี่ยทำไมไอ้นี่มันมีปืนด้วยวะปืนลูกซองยิงได้ด้วย
ปืนลูกซองหมายถึงตัวไหนฆาตกรเหรอ
ไปยิงฆาตกรตาย
ไม่คนนี่แหละ
อ๋อปืนลูกซองก็คืออันเดียวกับกล้องเว้ยแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเฉย <laughs>
อ๋อ
แล้วฆาตกรตายเลยเว้ยเราชนะเลยไอ้เหี้ย
เออ
นี่
นี่อะไรก่อน
ฆาตกรโรงเรียนนี่
เฮ้ยชนะว่ะเอ้ยงงฆาตกรทำอะไรไม่เป็นกระจอก
โอ้โหได้ 150 บาท เนี่ยไอ้สีทองเอามาไงวะที่เราเห็นในด่านนั้นนี่ไอ้ปา
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ย noob killer ไอ้เหี้ยวิวโคตรปากดีไอ้สัส
ทีอะ
คืออะไรเป็นรูปเราอ่ะเป็นตัวเราอ่ะ
จ่ายบันเทิงที่อะไรก็ไม่รู้
น่าจะใช่
ใครเป็นอ่ะดูดิ
เอาจริงนะ ไม่ต้องว่าไม่ต้องซื้อดีกว่าเฮีย
<laughs> ใช้ตัวเราไงกูเนี่ย
ไอ้ไผ่เป็นเงี้ย
ดำ
ไอ้ไผ่เป็นเงี้ยรู้เลยเอาเงี้ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นดู
ไอ้ไผ่เป็นไอ้ไผ่เป็นไอ้ไผ่เป็น
เอากูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นนะ
ไอ้ไผ่เป็น
กูไม่ได้เป็นนะ
ไอ้ไผ่เป็น
เนี่ยดูเอาไม่ได้เป็นไอ้เชี่ยปาล์มเป็นไอ้ฟิว
นี่ไงหายไปเลย
กูไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ยปาล์มไม่ได้เกิดกับเราไอ้ฟิว
เกิดที่อื่นได้
เกิดที่อื่นได้เหรอ
เออเอ้ยมันมาแล้วไอ้ปามันเล่นแล้ววะไอ้ไผ่
มันเป็นฆาตกร
เราอยู่จุดเกิดนั่นแหละเราอยู่จุดเกิดมันไม่รู้หรอก
ไม่รู้เหี้ยอะไรมึงบอกมันขนาดนี้ไอ้เหี้ย
มันไม่รู้จุดเกิดเราอยู่ตรงไหน
มันรู้มันรู้
ไอ้ไผ่แอบนี่
แอบไหนแอบไหน โอ้มันไม่เห็นนะไอ้สัสไม่เห็นแอบอย่างเหี้ย
เออเห็นมันเห็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
อยู่ไหนไอ้ไผ่
แอบไหมเนียน
เอาไอ้ไผ่มาอยู่ในกล่องเอา ไอ้ไผ่ดิโง่
เยี่ยปั๊ม
ที่กล้องไหนกล้องไหน
เอาไอ้เยี่ยมอยู่เดี๋ยวไปแล้วว้าวไปแล้ว ไม่ยินถ่ายรูปแม่ง
ทำไมไม่เอาไอ้ไผ่มันอยู่ในกล่องอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยถ่ายรูปเหี้ยแยะ
เป็นนักถ่ายอ่ะ
กูไม่เอาแว่นนี่แหละไอ้สัตว์แว่นโง่เลย
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหาโคตรพ่อของไอ้สัส
ไอ้ปาล์ม
แว่นแม่งโง่เกินไอ้สัตว์เหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ฮะ ถ่ายอยู่ไหนอ่ะ
ได้จริงก็หายเจอดิ
Scan has completed.
นี่ไงเนี่ยอยู่นี่ไงเพื่อน
Warning. Universal Driver
warning
has detected outdated drivers which need to be updated immediately. Click on Update All to get the latest drivers.
Please on update off
เหลือใครเหลือตัวเดียวเหรอเหลือไอ้ไผ่ไอ้ไผ่เข้ากล่องเว้ยไอ้ไผ่อยู่ในกล่องเว้ย ปั๊มไอ้ปั๊มเลยแล้วปั๊มถอยหลังมา เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยปาล์มฆ่าเพื่อนก่อนอย่างนรกอ่ะ
เออไอ้ปั๊มมึงเห็นได้ว่ามันมี perk เหรอ
มันโปร
อืมกูเดา
มันใช้โปรแกรมโปรไงสัตว์
มันอาจจะได้ทั้งตัวเลยไง
ไม่มันได้ perk เว้ย perk พิเศษอ่ะไอ้เหี้ยใครเป็นตัวใหม่อ่ะ
เดี๋ยว ใครเป็น
ไม่รู้ไม่ใช่กูเอาตัวหุ่นยนต์มาไม่ได้เสียงแบบนี้
กูก็ไม่ได้เป็น
ถ้าเราได้เปไอ้ถ้าเราได้ perk แล้วแบบเราถืออีกอันหนึ่งอะถ้าเราซื้อตัวแล้วเราถือ perk ไม่ได้เอ้ยถืออุปกรณ์ไม่ได้เหรอ
เอออาจจะได้นะลองดูปะเอ้ยไม่น่าได้อ่ะดูทรงแล้วไม่น่าได้วะกูว่า
มันแบบ มีสองอัน
ไปไหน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 
ดู
ไปไหนกันหมดวะ ซ้ายไปซ้ายซ้ายกับกูไป
ปาล์มกูตามไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มตัวแบบ
ไอ้ไผ่ตามมาดิ
ปาล์มไปปาล์ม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 
เอาไม่ตามกูมาแล้ว
<laughs> ไปเลยปาล์ม เราทิ้งมันไว้คนเดียว
เอาเฮียกูอยู่ไหนเนี่ย
ทิ้งเพื่อนนะ ทิ้งเพื่อน ปาล์มกูกดผิดกดถ่ายรูปไปแล้ว
เดี๋ยว ใช่เห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยนั่น Predator Predator
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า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 มา
แต่เนี่ย
กดเสียงล่อ
มองไม่เห็นไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ปั๊ม
นี่ใช้ความดำเข้าสู้เหรอไอ้สัส
<laughs> Assassin เนี่ย เพื่อนมันมาแล้ว
มานี่มานี่ตามมาตามมา
มันมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย ไปมานี่ไป
ไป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 
เหี้ยใคร เสียบไฟฉายใส่กูเนี่ย
ไปไปมาไปมา
มันมาล่ากูไอ้ป้าไปไปมันล่าเรามันล่าเราเพื่อน
เหมือนมันตีคนอื่นมันตีคนอื่นมันตีคนอื่นไอ้พวกโง่โดนตีพวกโง่
ไป ไป ไปไปไปมันตามเราอยู่เพื่อนมันตามเราอยู่
เอามาไลน์กูยังหาใครไม่เจอเลย
เฮ้ยไอ้ปาล์มกูจำได้ด่านนี้มีห้องโถงใหญ่เว้ยเราไปจุกตรงบันไดได้ ไปหาห้องโถง
เฮ้ย
ไอ้เฮียเปิร์กมันในที่ด้วยอ่ะ
ใหญ่ดิ เปิดมันตัวจับคนเออะ
ไปมามามา
Predator
เออ
เนี่ยไอ้ปาล์มห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้จุกได้เข้าไปเข้าไป เอาไม่ใช่
แค่เดินลัง
ไม่ใช่ ห้องไหนวะมันมี
เอาไหนกันได้วะ
ห้องนึงอ่ะมันจุกได้อ่ะ
ในตอนนี้มีดาว
เฮ้ย
เป็นล้านดวงแต่ใจ
ไปเปิดประตูพ่อ
เพื่อน
ฉันมีเธอแค่ดวงเดียว ไปไหนกันหมดแล้ววะ
เพื่อนทำไงดี
โอ้เปิดในวิชาไม่มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ห้องนี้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 
กูหาห้องไม่เจอไอ้ปาล์ม
ไปไหน
เฮ้ยพ่อมึงจะเสียงไล่เข้าหาคนพ่อเหรอ
กูทำเสียงแว้นรถให้เพื่อน เออ
มันถ่ายรูปอยู่ในตู้เอ่ย
ไอ้โชคเป็นเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
เอาใช่เหรอ
เออไอ้ควายมึงไม่ได้ยินกูพูดบ่นตั้งนานเหรอ
ไม่ได้ยิน
เป็น Predator กูบอกแค่นี้แหละเหลืออีกไม่กี่วิไอ้นี่ก็เปิดแล้ว
อะไร
สายตาอำมหิตก็เปิดแล้ว กูจะเห็นตัวแอบทุกตัว ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยว่ะเหี้ย
Predator มันมี skill ตรวจจับไม่ใช่เหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โห อยู่ไกลสัสๆคนละพื้นที่กันเลย
ไก่เฮียอะไรอยู่ใกล้กูตัดอ่ะ
พวกมึงสามตัวอยู่ไกลคนละที่กันเลยสัตว์
ไอ้ป้าม
บ้า
กูเจอที่แอบแล้วเพื่อนกูแบบดำมืด assassin อะแบบหาไม่เจอแน่ชาติเนี้ยกูแบบมืดมากอะเจอมุมเงาอะแบบเงาโคนันอะ เงาโคนัน
เออกู FaceTime ก็ได้ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกระจอกก็ฆ่ากูไม่ได้หรอก
FaceTime เลยใช้โทรศัพท์อะใช้โทรศัพท์
เออ
เดี๋ยวใครตายเหี้ยข้างกูเนี่ย
ไอฟิล ไอฟิล ไอฟิล
อ่ะเหมือนกูเดินที่เดิมฮะ
นั่นมันแค่ไว้
ไอ้ skill แม่งมองไม่เห็นนะสัส skill มันเห็นแค่คนแอบเหรอคนแอบในตู้เหี้ย
ใช่คนแอบในตู้หรือแอบในกล่องอะ
แอบในตู้น FaceTime แล้วไอ้เหี้ยก็ดูเฟซรอก็ได้นะ
FaceTime อะ แบบทั้งวันยังได้อะกูแบบคนดำอะ
ทำไมมันกว้างอ่ะ อยู่ด้วยกันอ่ะ
คือถ้ามึงเห็นกูอ่ะมึงจะรู้เลยว่ากูไม่ได้แอบเลยกูยืนแบบโล่งๆเลยอ่ะ
กูไม่เห็นเลยทุกอย่าง
ไอฟิลไม่เห็นกูจริงดิน่ะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างว้ายจะเถอะทุกอย่าง เอาจะตายแล้วอีกครั้งเดียวเอง ทำไมมันไม่ finish kill วะบางทีแม่งก็ตีทีเดียวตายเลย ไม่ใช่เหรอ
Finish kill เหี้ย
กูยืนแบบโล่งๆไอ้โง่ ไม่ตาย เอาเหลือกูกับมึงสองคนเหรอ
มึงดูมึงดู
กูไว้ชีวิตพวกมึงไว้ก่อนไงกูเอาตัวอื่นไง
โอ้เฮ้ยมันหาไม่เจอ
กูเปิดตากูก็เห็นแล้วแต่กูเลือกตัวหนึ่งแล้วแม่งไม่ใช่พวกมึงไงสัตว์ มึงอยู่กันคนละที่อ่ะมันมี3ตัวเมื่อกี้โคตรไกลเลยต้องเลือก
กูยืนแบบโล่งๆไอ้เหี้ยตรงไอ้เนี่ย
กูแอบอยู่ตรงห้องโถงอ่ะ มันเป็นจุดเดียวที่จุกได้ในแมปนั้นอ่ะ
มึงแยกกันน่ะไอ้เหี้ยอยู่ตัวไกลเลย ทำไม่ทันหรอก
จริงๆกูว่าไม่ได้อยากแยกหรอกแต่กูหาไอ้ที่ไผ่ไม่เจอแล้วไอ้เหี้ย
ก็กูดำไง มองไม่เห็น มองไม่
แม่งอยู่กันสี่ตัวกูเห็นมันเลยแต่แม่งวิ่งหนีกูไม่เห็น ไม่ทัน แม่งไม่ finish kill อ่ะ เวลาเหลือน้อยมันต้องตีทีเดียวตายไม่ใช่เหรอ
เกินไอสัตว์
ไม่ชอบจริงๆที่พอมันโดนปืนยิงตาย
เกมยากวะแมปวะ
เอ้ากูไม่ได้เป็นอีกละ เป็นตัวละ
ไอ้ไผ่เป็นไอ้ไผ่เป็น
เป็นนั่นดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไผ่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเอาดูเอาดูเอาว่าใครเป็น
ไปเล่นอะไรวะไอ้
ก็มึงเป็นไอ้ไผ่
ไม่ใช่
ใช่ ไอ้ไผ่เป็นไอ้เวน
ไอ้ไฟหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไอ้ไผ่หายไผ่หายเหี้ยไผ่เป็นไอ้ควาย
กูดำมึงหามึง ไม่หากูไม่เจอเฉย
Here comes another Chinese.
Here comes another Chinese earthquake.
มึงก็มึงเป็นมึงเอออะไอ้ไผ่เป็นไอ้โชค
ไอ้ไผ่เล่นตัวอะไรวะ
ดูเอาดูเอาดูเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก็มึงไปนรกไม่บอกเพื่อน
ดูเอาดูเอาดูเอา
ซ่อมแล้วได้แล้ววะ
ไม่ได้ตังค์ไงสัตว์
ฮะ
ตังค์
เพื่อนกูฆาตกรเฮียอะไรกดซ่อมของให้ survivor ได้
พังหรือเปล่าไอ้ควาย
มัน repair เพื่อนดูนะ เอ้ากดซ่อมไม่ได้เอา
พังไง
ไอ้ไผ่เป็น
กลัวอะไรมากลัวแบบ
นี่ด่านด่านอะไรวะเนี่ย
ช่วยอะไรวะ
คลิปหยาดเนี่ย
ไม่เคยเล่น ด่านนี้
No, here comes another Chinese earthquake.
No, here comes another Chinese earthquake.
กูเกลียดเสียงไอ้เชี่ยนี่ชิบหายเลยสัส
อุ้ย ไอ้เอาหัวเราะมึงเหรอไอ้สัตว์
ใช่ใช่ทำไมอ่ะ
ไม้ไผ่ขับอยู่แถวนี้ไม้ไผ่เล่นนั่นแน่เลย
กูหาไม่เจออย่างเงี้ยโง่อย่างเงี้ย
เรื่อย ตะกอน easy วะตะกอนกระจอกเกิน
โอ้โห
ฆาตกรลืมอ่ะพี่บูกูถามจริงโคตรกาก
ตามเรามุดลงศพเข้าไปดิ เราอยู่
มุดลงศพอ่ะคือไงอะมึง กลับสู่จุดเริ่มต้นไหนไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้จุดเริ่มต้นกลับจุดสุด
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตามตรงนี้ตรงนี้นะ
แตกดับไม่ใช่เหรอ
ไอ้โชคหายไปไหนแล้ววะ ไปชนะแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ย แยกกันอยู่ใช่ปะเสียงไป
แยกกันอยู่แยกกันอยู่แยกกันอยู่
เราเข้าตู้นะ คนละตู้คนละตู้เลย
เออ เรียกว่า
ตู้คน
หัวเราะให้กับฆาตกรควายควาย
แต่วะ
ฆาตกรฆ่าใครได้อย่างเดียวเฮ้ย
จะ6 โมงเช้าแล้วนะฆาตกรโง
กูหาใครไม่เจอเลย
่ เฮ้ยได้ยินเสียงใครวะ เหี้ยเปิดตู้กันไปนึง
หนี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 ออกจากตู้ไป
เฮ้ยเต็มเลย
เปิดตู้หนีก่อน
เพื่อนกูมึนเพื่อนกูเจอเต็มเลยอะ
เออเต็มเลยว่าพวกกูอยู่คนละที่พวกกูแยกกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ ปิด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 ตู้นี้ตู้นี้
ปิดเปิดปิดเปิด แอบ
เปี้ยง
ตายไม่ตาย ไม่ตาย เอ้ย2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงนะ ลองเปิดเครื่องดิมันไปปะ
โอ้โห
เฮ้ย
save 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 ขึ้น save อยู่ขึ้น save อยู่
เข้าตู้เข้าตู้ต่อไอ้เหี้ย มันจะได้พังตู้ ให้มันพังตู้ก่อน พังตู้ให้มันพังตู้
<laughs>
มันเออหมดไอ้ปิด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 เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นปิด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 เปิดเปิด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 
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
อย่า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 
เฮ้ยกระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นบน
เปิดเปิดเปิด
ขึ้นบนเร็ว
ประตูประตู
ขึ้นบนขึ้นบนไอ้เหี้ยปาปิด
ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
ปิดเปิด
ขึ้นบน
ปิดไอ้
กูอยู่ในตู้มันบั๊กเพื่อนนี่มันอยู่ข้างบน
เปิดเปิดเปิด ไอ้เหี้ย กูสาบเปิดปิดปิด โชไอ้
เหี้ยสัตว์เอ้ย
จะแม่งลูกซองยิงเลยสัส
บับเบิ้ลกูไอ้บับเบิ้ลกูมันทำอะไรวะยืนเฉยๆเหรอ
มันทำให้สตันไง แล้วกูหาอีกคนนึงไม่เจอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพาเอาหายไปหมดเลย
ตายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เหลือคนนึง
คนในเกมหายไปหมด
อีกคนนึงแอบที่เหมือนพวกกูที่แอบเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูคงเสร็จแหละไอ้สัตว์มันคงหมดแหละไอ้เหี้ย
หมดเวลา
โอ้ยเหี้ยเหลือคนเดียวเอง
โอ้กระจอกว่ะ
ไม่มึงคะมึงเหลือสองคนไอ้สัตว์มึงเหลือสองคน
ถ้าไม่หมด
จอกว่ะได้เงินมาฟรีเลย
เออกูแซวกูยังเป็นแชมป์อยู่เลยกูฆ่าหมดทุกคนเลย
เฉย ไอ้เหี้ยโดนลูกซองยิงตายไอ้เงียบๆลูกซองยิงตาย
เอาก็ไม่
คนที่จะรู้ซองยิงตายคือไอ้เคียโชคไม่ใช่กู
อ่ะแล้วมึงโดนอะไรตาย
ไอ้โดนกูจิ้มแทงโดนกูจิ้มโง่ๆเลย
โดนตีตายแหละ